สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบสู่ผู้สู่คนนะครับผม มาพบพ้อกันอีกคือเก่าครับ ช่างโด่งครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะครับ มื้อนี้ได้ลูกน้องก็เฮ็ดตู้ไว้ท่านะครับ มื้อนี้ผมก็ออกมาได้มาพ่นสีนะครับผม ส่วนหนึ่งน้อยๆ นะครับ ได้มาพ่นสีอยู่สี่ตู้ครับ แล้วก็ว่าพ่นบ่ทันได้แล้วนะครับพี่น้อง เพราะว่าฝนมันตกนี่ครับ นี่ครับผม หม่องเฮ็ดงานใหม่นะครับผม คือบ่ทันแล้วนะครับ ต้องต่อทางหน้าอีก ตัวนี้มันเป็นทรงบ้านเลยนะครับ ผมเฮ็ดเป็นทรงเฮือนเลย อนาคตข้างหน้าก็สิได้ฉาบเป็นเฮือนครับ ก็สิได้ต่อออกอีก ที่หม่องนี้ก็สิไว้เฮ็ดเฮือนอีกหลังหนึ่งครับ ไว้พ่อให้แม่อยู่ครับผมพี่น้อง พามาเบิ่งครับนี่ครับ หม่องเฮ็ดงานใหม่ครับ อันนี้เฮ็ดเป็นทรงนี่อยู่พี่น้อง เดี๋ยวต่อมาทางหน้าครับ ใส่ด้านข้างอีก ฉาบก่อขึ้นอีกครับ ก็สิประมาณนี้ครับ เบิ่งรอบๆ รวมๆ ครับ กว้างครับ สถานที่กว้างครับผม ตู้ผีกระแทกหลังครับ ตัวนี้สีไป ผมหยุดงานมาอาทิตย์หนึ่งครับ นอนโรงพยาบาลครับ 6 คืนเลย เลื่อนเข้ามือครับพี่น้อง หลายคนก็สิฮู้อยู่ครับ เพราะว่าได้โทรมาถามข่าวถามหยังอยู่ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ โทรมาถาม นี่ครับ หยิบบ่หลายดอกพี่น้อง 47 เข็มครับผม นี่ครับ นี่ก็ไม้ที่ผมตัดไว้นะครับผม แผ่นดินไหวนะครับ นี่ทั้งหมดมี 10 กว่าใบนะครับ 16 ใบครับตอนนี้ ไม้อัดผมเอามาลง 50 แผ่นนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ส่ำนี้นะครับ ก็ออกไปส่วนหนึ่งนะครับ ตอนนี้คือเตรียมไม้ไว้แล้วนะครับพี่น้อง 16 ตู้นะครับ เนี่ยรวมๆ อันนี้ก็ช่างกำลังยิงไว้ส่ำนี้นะครับ นี่คือเจาะฮูเจาะไปแล้วนะครับพี่น้อง เตรียมยิงเตรียมเฮ็ดนะครับ นี่แหละครับผม เลื่อยนี่นะครับ เลือดไหลพี่น้อง นี่ครับ เลื่อยเนี่ย เข้ามือผมครับ <laughs> ผาดเจ้าของครับ ใส่มือเลยพี่น้อง 47 เข็มครับผม หมดเท่านั้นครับ เจ็บขนาดเลย หยิบผ่าตัดครับ เพิ่งมื้อนี้ก็ได้เริ่มงานมื้อแรกครับผม ก็ถือว่าก็บ่คือเก่าดอกพี่น้อง ก็ต้องรักษาไปอีกครับ ดนเลยแหละ หมอว่าต้องเบิ่งอาการไปเป็นปีๆ ครับ เพราะว่าเอ็นมันขาด นี่ครับ ตัวนี้ก็มีแต่แผ่นดินไหวทั้งนั้นนะพี่น้อง ยิงไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ นี่บ่ทันได้ยิงน็อตนะครับผม ยิงแต่อันนี้ ไอ้ลูกแม็กไว้ซื่อๆ นะครับ นี่ก็ไม้ที่เตรียมไว้ครับ แม่นหมดครับพี่น้องนี่ นี่ครับ อันนี้ไม้องศา นี่ก็ประกอบไว้เล่นๆ ส่วนหนึ่งครับ อันนี้ห้อยผมประกอบ ให้คนหนึ่งจับ ผมยิงครับ แผ่นดินไหว 15 ครับผม นี่ก็ไว้ฟังเพลงครับ ยามเฮ็ดงาน ตู้ละสองดอกครับพี่น้อง ใส่ดอกถ้ำครับข้างใน ตัวนี้ก็หลายคนได้ฟังเสียงนะครับ อู้แรงครับ สุดยอด นี่มีส่ำนี้แหละครับ ไปเปิดฟังยามเฮ็ดงานครับพี่น้อง นี่ครับ นี่คือหม่องขยายหม่องเฮ็ดงานใหม่ครับ เทพื้นเรียบร้อยนะครับ ยามฝนตกอะทาสีรองพื้นนำนี่ได้นะครับ แต่ว่าบ่ทันได้ติดหลอดไฟครับ ติดหลอดไฟก็ใส่หลอดสีส้มๆก็พ่นสีเลยนะครับ เนี่ยกว้างครับพี่น้อง เป็นสันไทยครับ เป็นเหล็กเลย เฮ็ดไว้เพื่อหม่องอยู่หม่องเซาครับ ทางสีก็สิรกๆจักหน่อยครับพี่น้อง <laughs> หม่องใดก็รกคือกันแหละครับ หม่องตัดไม้กับหม่องเฮ็ดสีนี่สิรกครับพี่น้อง ให้เบิ่งรวมๆครับผม สถานที่ก็กว้างครับ ถือว่าโอเคเลย ฝากเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามให้นำนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ก็ช่วงนี้ผมก็เฮ็ดงานบ่ทันได้ปานใดครับ ก็ได้แต่สั่งให้เพิ่นเฮ็ดให้นะครับ ให้ลูกน้องเพิ่นเฮ็ดแทนก่อนนะครับ ก็ของผมก็พุ้นละครับ น่าจะเดือนกันยาพุ้นละครับ น่าจะได้เริ่มเฮ็ดสองมือได้นะครับ แต่มันก็บ่คือเก่าดอกพี่น้อง ก็ว่าเอ็นมันขาดเนาะ เอ็นขาดกระดูกแตกจั่งซี้ มันก็คือสิบ่คือเก่าครับ นี่ครับ มีแต่แผ่นดินไหวครับพี่น้อง ตอนนี้มีแผ่นดินไหว 16 ใบนะครับ ไม้ที่เหลือนี่ก็สิเคลียร์ผีกระแทกหลังนี่นะครับ ผีกระแทกหลังก็ประมาณจักใบ หกใบครับ ผีกระแทกหลังอีกหกใบ เทอร์โบ 18 อีกแปดใบครับ พอ น่าจะพอนะครับ น่าจะพออยู่ ไม้ก็เหลือประมาณ 10 กว่าแผ่น 10 20 นี่แหละครับพี่น้อง ก็สนใจสูตรใดก็สอบถามมาได้ครับ หม่องเฮ็ดงานก็โอเคแล้วครับ สอบถามได้เลยนะครับผม อันนี้ก็คือผมพ่นสี อันนี้คือผมพ่นสีไว้นะครับ พ่นสีไว้สี่ใบแล้วนะครับพี่น้อง บรรยากาศค่ำๆครับนี่ ผมบ่ทันได้เคลียร์หญ้าเคลียร์กองทรายเลยพี่น้อง ก็ยังรกๆ ถือว่ารกอยู่ครับ ลูกค้าทางใดมาฟังก็มาฟังได้นะครับผม ตู้ผมลองมีอยู่ส่ำนั้นแหละครับ ตู้สองใบครับ แต่ว่าอนาคตที่ผมวางไว้ก็คือผมสิแขวนตู้นะครับ ให้ลูกค้าไปเบิ่งนะครับ แขวนตู้เสากลางนี่แล้วก็มาเสานี่ครับ หม่องละสองใบ แล้วก็เทอร์โบวางอยู่จักแปดใบครับ เทอร์โบ 15 ครับ เทอร์โบ 15 ตัวแรงครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เฮ็ดสีครับ เฮ็ดสีมื้อนี้แหละพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้ผมพ่นเองนะครับ เหลือแต่ด้านบนบ่ทันได้พ่นนะครับ ใส่ด้านหลัง คอยพลิกมื้ออื่นนะครับ มื้อนี้ฝนมันรินๆก็เลย มันพ่นได้ส่ำนี้นะครับ ครับพี่น้องเบิ่งรวมๆครับ เดี๋ยวผมพาย่างเบิ่งรวมๆครับ ตอนนี้ผมกำลังเคลียร์ครับ ตัดกกไม้กกหยังออก ต้นบักพร้าวครับ โล่งครับพี่น้อง พ่นได้ <laughs> 40-50 ใบก็พ่นได้ครับ สบายครับ ก็รอผมหายดีก็ได้กลับมาจวดต่อนะครับผม ให้ลูกน้องเฮ็ดงานแทนไปก่อนช่วงนี้ เนี่ยครับ นี่เอาสแลมมาขึงไว้ก่อนนะครับผมพี่น้อง เพราะว่ายามแลง ยามแลงแดดมันส่องนะครับ ก็บ่ทันได้หาป้ายหาหยังมาติดนะครับผม ใจเย็นๆเด้อครับเด้อ ลูกค้าสั่งตู้ก็ใจเย็นๆ ลูกค้าที่สั่งตู้ผมไว้ก็ใจเย็นๆก่อน เพราะว่าผมเฮ็ดงานบ่ทันได้ได้ปานใด บางคนก็เข้าใจครับ ก็ขอบคุณหลายๆครับผม โทรมาสอบถามข่าวกันนะครับ ธรรมดาแหละพี่น้อง พลาดเฮ็ดหยังมันก็ต้องมีพลาดแน่แหละครับ ฟ้าวนำแหละครับผม เร่งฟ้าวลง เร่งส่งงานครับ จั่งซี้ล่ะ เจ็บเจ้าของครับ 47 เข็มก็ โอ้ อยู่จั่งซี้ต้อง 3-4 เดือนครับพี่น้องครับ หมอว่าต้องเป็นปีครับ มันก็กลับมาบ่คือเก่าแล้วครับพี่น้อง มันก็สิเจ็บๆอยู่จั่งซี้แหละครับ มือผม ก็ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณกำลังใจทุกท่านนะครับ ที่โทรมาสอบถามนะครับผม ก็โทรมาสอบถามตู้ได้เลยครับผม เฮ็ดได้ครับ ตอนนี้เฮ็ดได้ เร่งงานได้สบายแล้วครับ ก็ถือว่าก็บ่ถือว่าเร็วนะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าลูกน้องเฮ็ดแทนได้นะครับ ก็ถือว่าเก่งแล้วครับผม อีกสองคนนะครับ มีหลายคนถามว่าก็อยากมาเฮ็ดงานนำนะครับ เพราะว่าผมบ่ได้เปิดเป็นบริษัทใหญ่นะครับ งานผมก็พอมีแบบ พอได้เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปครับพี่น้อง พอได้ม่วนครับ นี่แม่อัดก็สิได้สั่งอีก 50 60 พู้นล่ะครับบัดนี้ ว่าสิสั่ง ผมสั่งมาเทื่อละ 50 ครับ บางเทื่อก็ อันนี้คือล็อตแรกผมสั่งมา 50 นะครับ หม่องเฮ็ดงานใหม่ เปิดได้สองมื้อครับ หม่องเฮ็ดงานเลื่อยใส่มือผมก่อนเลยครับ อันนี้ก็สิเป็นหูจับนะครับผม ที่ผมเฮ็ดไว้นี่นะครับ เป็นกล่องหูจับนะครับ ใส่แผ่นดินไหวนะครับผม เอาใส่แผ่นดินไหวนะครับ 10 ตู้นะครับ ตัวนี้ 10 ตู้ บ่มีหูจับอีกหกใบนะ แล้วมีหูจับอีกหกใบ แต่ว่าตู้พุ้นล่ะ ทาสีรองพื้นแล้วทางในครับ จั่งว่ายิงหูจับครับ มันจั่งสิยิงง่ายครับ สิได้ซิลิโคนเก็บดีๆครับผม งานเนียบอยู่แล้วครับ ตัวนี้ผมใส่ไม้ 18 มิลอยู่นะครับ ตัวนี้ แต่ว่าปาร์ติเกิลตัวนี้ดีครับ แข็งครับ ถือว่าแข็งนะ โอเคเลยครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ไม้องศานะครับผม นี่ครับ 10 ใบ 10 ใบนะครับ ตัวนี้ช่างสองคนเพิ่นก็ซอยกันเฮ็ดนะครับนี่ ประกอบไว้ซ้ำ ประกอบไว้ เขาให้ประกอบ ผมก็ให้ประกอบไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ให้ประกอบไว้ส่ำนี้ก่อน เพราะว่ามื้ออื่นค่อยเร่งกันใหม่ครับ มันค่ำแล้วมื้อนี้ นี่ห้อยเก้าครับ ใส่ไปแล้วพี่น้อง ยิงไม้ทางข้างครับ ช่างลูกน้องสองคนลืมครับ ยิงไม้สองข้างไปมาประกบทางหน้าด้านนี้ครับ เดี๋ยวมันยิงไม้ใส่ดอกบ่ได้ครับ ด้านหลัง ไม้ใส่ดอกมันยิงใส่ไม้แปะทางข้างบ่ได้ครับ ก็เลยได้ถอดครับพี่น้อง ลืมครับ ลืม หยุดงานหลายมื้อก็จั่งซี้แหละครับ ปกติครับ นี่ก็คือแบบเศษไม้นะครับ เศษไม้นี่ผมก็บ่ได้ถิ่มนะครับผม ได้เป็นเอาฟืนไว้หุงข้าวหุงน้ำเฮ็ดกับข้าวนะครับ คือเก่า มีประโยชน์หลายอย่างครับ แบบนี้ แผ่นดินไหวนะครับ เจาะสั่งฮูจับเหล็กฮูจับหยังได้เบิดครับ เฮ็ดได้เบิดซุอย่างเลยครับพี่น้อง แล้วแต่สิสั่งครับ ก็นี่ครับ เบิ่งรวมๆ นะครับ บรรยากาศนะครับ หม่องเฮ็ดงานครับ นี่ครับ เสียงกลางครับ มาเบิ่งเสียงกลางก่อนพี่น้อง ส่ำนี้ก็ลั่นได้ครับ บางคนคิดว่าบ่เป็นตาดังนะครับ แต่ว่าดังไกลขนาดครับพี่น้อง เสียงอันนี้ดีนะ แต่ว่าคือว่าล่ะครับ ปากอยู่เลิกสิมันบ่แม่นปากโหลดนะครับ มันก็สิได้แบบ มันสิได้เสียงพุ่งนะ มันพุ่งดีครับพี่น้อง สแนร์นี่ออกโป๊ะๆ ครับ แต่ผมบ่ได้เปิดให้ฟังมื้อนี้ บ่มีโทรศัพท์เปิดนะครับ เพราะว่าลูกน้องมันกลับบ้านหมดแล้ว ครับผม ฝากกดไลค์นะครับผม กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จากพวกเราทีมงานช่างโด่งนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ก็บ่ทันได้หายดีปานใดครับ ก็มีไข้มีหยังมานำครับ นอนโรงพยาบาล 6 คืนครับ ถือว่าบ่ทันได้โอเคปานใดครับ แขนก็ยังถือว่าปวดๆ อยู่ ยังเจ็บๆ อยู่ครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ที่โทรมาถามข่าวๆ นะครับ ฝากขอบคุณลูกค้าทุกๆ ท่านนะครับ ที่ไว้วางใจนะครับผม จากช่างโด่งนะครับ ส่งรีบส่งงานให้สู่เจ้านั่นแหละครับ ถ้าก่อนครับผม เพราะว่ามันเฮ็ดงานสองคนมันก็ถือว่าอยากช้าจักหน่อยครับ ผู้หนึ่งก็ สองคนก็ตัดไม้ประกอบ สามคน สองสามคนก็พอผมนะครับ ตัดไม้แหน่ ซอยกันทาสีแหน่ครับ ช่วงนี้ก็ยากจักหน่อยครับพี่น้อง ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณสู่ผู้สู่คนครับ ถ้าสนใจติดต่อนะครับผม ตู้นะครับ ช่วงนี้ก็โควิดเริ่มหายแล้วนะครับ เขาปลดล็อกแล้วนะครับผม ก็สั่งตู้ได้เลยครับพี่น้อง สั่งมาได้เลยครับ เฮ็ดสู่สูตรครับผม ให้แต่มีสูตรมานะครับ ผมเฮ็ดสู่อย่างเลยครับอยู่นี่ เฮ็ดทุกสูตรครับ 15 18 21 เฮ็ดหมดนะครับผม ถ้าใหญ่กว่านั้นผมบ่เคยเฮ็ดนะครับ ถ้า 15 18 ผมเฮ็ดอยู่ครับพี่น้อง ก็ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่ชมคลิปนะครับผม ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วย กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม ก็มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม ก็แล้วก็สิมีคลิปใหม่ๆ ลงไปตามหลังนะครับผม ก็มื้อนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ